สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบ้านแกนะครับอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะครับ วันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยนะครับ มหาสงกรานต์ไทย ชาวบ้านนะครับ วัดบ้านแกนะครับ ก็ตอนนี้มาร่วมพิธีนะครับ มงคลนะครับ เสริมสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับ ก็มีการรดน้ำสรงน้ำพระนะครับ เมื่อตอนพิธีตอนเช้านะครับ ดูนะครับบรรยากาศนะครับของภาพ อบอุ่นมากๆนะครับ กับชาวบ้านนะครับตำบลศรีพรานนะครับ แล้วก็ตำบลใกล้เคียงนะครับ ที่วัดบ้านแกอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนี้ครับ เห็นไหมครับบรรยากาศอบอุ่นมากครับนี่ครับสงกรานต์อย่างไทยๆที่แท้จริงครับ ที่วัดบ้านแก อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองครับผม ครับ ประชาชนแล้วก็ชาวบ้านแถวนี้นะครับ มา ส่งน้ำพากันมาร่วมบุญกันนะครับ เป็นภาพที่ หาดูได้ยากในสมัยนี้นะครับ นี่แหละครับที่ ประเพณีสงกรานต์ไทยเรานะครับ ที่ควรอนุรักษ์ไว้ ให้อยู่ยงอยู่ยืนยาวนานตลอดไปนะครับ ครับเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศสงกรานต์ที่วัดบ้านแกให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ ประเพณีไทยดั้งเดิมนะครับ ที่วัดบ้านแกนะครับอำเภอแสวงหา นะครับ จังหวัดอ่างทองนะครับ เดี๋ยวเราไปถามความคิดเห็นเกี่ยวกับคณะกรรมการวัดนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างมีความรู้สึกยังไงบ้างกับงานประเพณีไทยอันดีงามนี้ที่ยังคงอยู่สืบต่อไปนะครับ นี่นะครับเรามาเจอกับพี่นาหน่อยนะครับพี่นาครับเป็นไงบ้างครับ กับบรรยากาศสงกรานต์ที่วัดบ้านแก
อ๋อชื่นมื่นมาก เห็นคนยัง
เรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงฮะบรรยากาศวันนี้
บรรยากาศครึกครื้น
เลิฟดีนะครับ
วันนี้วันปีใหม่วันแรกของไทย
ครับ นี่คือคณะกรรมการอีกท่านหนึ่งนะครับ
น้องเล็ก
นี่คือคณะกรรมการอีกท่านหนึ่งที่วัดบ้านแกนะครับนี่พี่เล็กนะครับ และนี่ข้างหลังครับอาจารย์แจ็คนะครับ
เดี๋ยวไม่ต้องจู
นะฮะนี่นะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวดิ อันนี้อยู่ปัญหา ปุ๋ยรักเด็กอะ
นะครับนี่ครับ บรรยากาศนะครับ ไทยๆแท้ๆนะครับที่วัดบ้านแกแห่งนี้นะครับอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองครับ ขณะนี้ก็เป็นการส่งน้ำพระนะครับชาวบ้านนะครับที่ได้มาร่วมบุญกันในวันนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศในศาลานะครับ อบอุ่นมากครับ